เลขงวดนี้บ่มีหากับสี่บ่ได้เงิน เลขงวดนี้ไปสัญจรอยู่สหรัฐยังออกหากับสี่อยู่ เต่าวิหากับสี่บ่ได้เงิน
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพ่อไสวครับ
ผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครั
อ่ะ
บ
วันนี้ตามถึงบ้าน
ตามถึงบ้านเลยเหมือน
โค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเพราะว่า เพื่อมีตัวเลขเพิ่มเติมหรือว่าเปลี่ยนแปลงบ่เนาะ
บ่บ่บ่เปลี่ยนแปลง
ครับบ่เปลี่ยนเนาะ
บ่
บ่เปลี่ยนตัวเก่าตัวเดิม
ตัวเก่าตัวเดิม
มื้อนี้ทีมงานมาหลายเพิ่นตามมาจากสุรินทร์พุ่นน่ะ
แม่น
เพิ่นได้ข่าวว่างวดว่างหันให้เด่นสามกับ
สามกับสอง
สามกับสอง
แม่น
กอดคอกันมาเลย
กอดข้อกับลงลางโอ้ย
อืมเสียดายเนาะ
เสียดายแต่ว่า
บ่ได้จับคู่ให้ อ่ะจังใดกะ
อันนี้ไปจับคู่กอดคอเดี๋ยวไปจับคู่
อืม
คันมักอะ
กอดข้อมา
เมื่อคันกอดคอมาลงรางหาที่รถ
ครับ
ซื้อตัวเดียว
อืม
คันมันกอดคอกันนั่นน่ะคันมันลงรางดิคันบอกบุญเลี้ยงลงราง
ตัวเดียว
ครับ
คันออกบนคันบ่มีรางคือออกบนแน่นอนเลยสองตัวนี่มีแต่แท้
อืม
สี่กับห้าเนี่ยบ่บ่วิด
งวดนี้ว่าบนบนสิมีตัว
แม่นบ่ สี่กับห้าละ
สี่กับห้า
แม่นอย่างหน่วยอย่างเดียว
คืองวดที่ผ่านมาบอกว่ามีสามกับสอง
แม่น แม่น
ก็มาสามกับสองกอดข้อกันมา
แม่น กอดคอกัน
มันมันบ่มาอีกบ่สี่กับห้านี่
มันสิกอดคอกันมาอีกบ่
มันสิกอดข้อกันบ่
บ่ฮู้คือกันนี่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
อ่า
อืม
แต่ว่าพ่อไสวนี่มักจังใดจับถ้าจับคู่มักจังใดแน่
มักมัก หนึ่งสี่หนึ่งห้านะ
มักหนึ่งสี่หนึ่งห้า
มักศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่มักศูนย์สี่
มัก
ตอนเนี้ย
มักศูนย์สี่
แม่น
ศูนย์สี่นี่มักหลายกว่าหมู่
มักหลายกว่าหมู่เลย
ในในในวงเล็บชุดเนี่ยมันมี
แม่นแม่นแม่น
มันมีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า
แม่น
แล้วก็ศูนย์สี่ศูนย์ห้าแต่ในสี่โต้นี่มัก
แม่น มักศูนย์สี่หลายที่สุดนะ
โอ้ยมัก
อืม
ถ้าให้ห้าร้อยไปจัดจักบาท
<laughs> บ่ จะหาร้อยก็เต็มหมดตัว
อืม <chuckles>
เต็มเลยเอาแล้วตัวอื่นบ่ได้ติ
น่ะ
ตัวอื่นก็ได้คือกันละว่าครับมักเนาะก็บ่แน่นอนเนาะ
อันนั้น
แต่สองตัวนี่มีแท้ๆอันเนาะ
มีแต่แต่
มีแท้
แม่น
ห้ากับสี่
ไป
อืม
ๆบ่มีสี่ก็มีห้า
ออกสห ไปออกสหรัฐยังออกตัวสองตัวเนี่ย
อืม
โอ
เบอ้ร์
หนักว่า
สัญจรไปออกประเทศ
สหรัฐยังออกออกไม่เห็นเลยที่เข้ามาเนี่ยมันพอว่าด้วย
สหรัฐอเมริกาก็ออก ออกคือเก่า โอ้ มั่นใจหลายปานใดงวดนี้
มันใจครับสูตรนี่
มันใจคัก
แม่น
ก็คือ อันนี้ตัวบน
บนอย่างเดียวหลังหน่วยอย่างเดียว
ตัวบนอย่างเดียวหลักหน่วย
บนอย่างเดียว
หลังหน่วยอย่างเดียว
อ่า
อยู่หลักหน่วยพร้อม
แม่นถ้าออกหลักสิบถือว่าผิด
อ่า
อืม
อืม
สี่ หนึ่งห้าหนึ่ง
แม่น
สี่ศูนย์ห้าศูนย์เนาะ อันนี้บนเนาะ
บ่ บ่ต้องกลับดอก
บ่ต้องกลับ
อืม
บ่ต้องกลับเราว่าบ่ต้องกลับ
แม่นบ่ต้องกลับดอก
บ่ต้องกลับ
แล้วพ่อไสวมีสามตัวให้บ่
สามตัวมีศูนย์แปดศูนย์สี่
ฮะ
แปดศูนย์สี่
แปดศูนย์สี่
โอ้แปดศูนย์แปดศูนย์หยังนะ
แปดศูนย์สี่
โอ้ผมบ่ค่อยได้ยิน
เอา
แปดศูนย์สี่
แปดศูนย์สี่
เอาเอาจังซี่เอาจังซี่
เอาจังซี่อ่ะ
เขียนเลยเดี๋ยวให้พ่อไสวบอกไปพร้อม
อืม
บอกไปเฮาเขียนไป
อืม
เอฟ ซี ที่รับชมอยู่นะครับ
อืม
ถ้าอยากเห็นตัวเลขเร็วเขียนไปพร้อมๆกันนะครับเขียนไปพร้อมกับแอดมินเลยนะครับ
อ่าเขียนไปเลย เขียนไปพร้อมกันเลย
อ่ะ พ่อไสวเนาะงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
อ่า
อ่าบนนะครับอันนี้บนแต่ว่าก็ไปล่างน้ำได้อยู่เนาะ
แม่นแล้วแต่กอดคอกันล่างเรื่อย
อ่าแต่ว่าแต่ว่าตัวหลักนี่มีตัวไหนนะครับ
มีหากับสี่
อ้าวเขียน เอฟ ซี
ห้ากับสี่
เขียนไปพร้อมกันเด้อเอฟซี
ขีดด้วยเขียนด้วยไปพร้อมกับ
อ่าเขียนไปพร้อมกัน แอดมินก็จะเขียนไปพร้อม
แอดมิน
ถ้ารอแอดมินมันอาจจะโดนนะ
อ่าลดโดดโดน
ถ้าอยากได้ตัวเลขเร็วก็เขียนไปพร้อมกัน
อ่ะหากับสี่แล้ว
ห้ากับสี่เป็นตัว
อืม
ตัวยืนตัวหลัก
ตัวยืนตัวยืนตัวหลัก
ตัวยืนตัวหลัก
อยู่หลักหน่วยพร้อม
หลักหน่วยยังเฉพาะ
ครับ
อ่าที่พ่อบอกมาว่าหันเนาะ
นะ
อ่าจับคู่ได้ครับบัดนี้
แล้วพวกก็หนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งสี่
อืม
อ่าหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
อ่าเขียนไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้อง
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนี่ย
ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า
นะ
มีศูนย์สี่ศูนย์ห้า
มีมีแค่นี้มีสี่หาง
มีแค่นี้
มีแค่นี้
ไปกลับน้ำบ่
บอกพ่อกลับ
บ่กลับเลย
ตรงๆเลย
โอ
อ้าว
สายตรง
้
ตรงๆเลย
ถ้าพี่น้องอยากว่าบ่มีศูนย์บ่มีหนึ่งนั่นเอาตัวใดไปใส่ก็ได้สี่กับห้าเนี่ย
เอาครับ อืม
อืมครับ
มักแปดห้าก็แปดห้ามักสี่ห้าก็สี่สี่แปดก็สี่แปดแล้วเด้
อืม
ถ้าบ่มัก
เจ้าแปดสี่นะ
ถ้าบ่มักหนึ่งห้า
แมน
หรือว่า เอ่อหนึ่งสี่
สุด แมน
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจังซี่ถ้าบ่มักเอาตัวใดมาแทนหนึ่งแทนศูนย์ก็ได้
แมน แมนเอาแปดไปใส่แปดสี่ก็ได้แปดห้าก็ได้แล้วเด้
อืมครับ อ่ะ ครับ
อืม
เอาให้จับไปสองตัวนี้จะจะให้ไปพลาด
อ่ะครบแล้วสี่หางสามตัวได้บัดนี้
ครับ
สามตัวกับแปดศูนย์สี่
แปดศูนย์สี่
แมน
หางเดียวแข็งแข็ง
หางเดียวแค่น
ตัวเดียวโคโล
แมนพิเศษกับแปด
ขายเขาซื้อเลยงวดนี่
ขายเอาซื้อรถ <laughs> แต่อะไรก็มีหากับซีเนาะ
<laughs> กำลังเกี่ยวเขา อาเบาเหรียญเด้อพี่น้องเด้อมักชอบจังค่อยเอาเนาะเป็นแนวทางนะครับบ่มักบ่ชอบกับเบิ่งแล้วกับพันๆนะครับผิดถือบ่ว่ากัน บัดนี้ลางเด้ครับบัดนี้
พิเศษพิเศษสามแปด
อ่ะตัวพิเศษเลย
แมน
สามแปด
แมนลาง
ลาง
บ่ต้องซื้อบน
บ่ต้องซื้อบนอันนี้
แมน
แต่ว่าอัน
สิกลับก็ กลับก็ได้แล้วแต่สิกลับ
อืมแต่ว่าหนึ่งสี่หนึ่งห้านี่
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
แมน
บ่ต้องกลับคือกัน
บ่บ่ต้องกลับ
เอาห้าเพิ่นจะกลับได้บ่นี่
เดี๋ยวแต่สิกลับ
ห้ามห้ามบ่
มันสิหมดเงินหลาย
โอ้
เอาจ่อๆเลยนะเต็งๆ
<laughs> เอาครับ อ่ะพอสมควรแล้วเดี๋ยวพี่น้องที่ว่า ถ่าดูเนาะ
แมน
ได้ดู
ลางนี่มีหางเดียวสามแปดเท่านั้น
แม่นสามแปดแปดสามแล้วแต่สิกลับไว้เด้
อ๋ออันนี้ให้กลับอยู่
แต่ให้จะให้กลับไว้อยู่อ่านพลาด
อืมครับ อันนี้ลางอย่างเดียวเสียเอาขึ้นบนน้ำกันแล้วแต่พี่น้องเนาะ
ลางอย่างเดียวบ่ต้องซื้อบนแต่แต่พิเศษ
อ่ะบานี้ถือโชว์
พิเศษ
พอพอสวัยถือชู
บานี้
เอาเอาผมว่า
นะ
เขียนแล้วแล้วครับอ่ะ
โอ
ไปอ้อกสหรัฐได้ออกอยู่เด้อ
ตามนี่ตามนี่
นั่นเห็นบ่เรามั่นใจเด้
อืม ขนาดว่าสัญจรไปออกสหรัฐ
ยังออก
พอสวัยบังหน้าเด้อผมอยาก
ยังออก
เอา
เห็นหน้าพอสวัย
อ๋ออยากเห็นหน้า
เออ
จักหน่อยเออจักจักหน่อย
เอา
ตอนนี้ก็มืดค่ำแน่จักหน่อยเนาะภาพก็อาจจะบ่ค่อยชัด
ครับยุงก็หลายเด้บัดเนี่ย
ยุงก็เริ่มกัด
ยุ่งก็เริ่มหลายแล้ว
ยุงก็ลืมละ
อ่ะตามนี้เนาะครับผู้ใดมักก็จัดไป
อ่า
แมน
เนาะ ถ้าผู้ใดมีข้าวหลายก็จัด
แมน
ตามเพิ่น
หากับสี่บ่พลาดดอก
เลขบ่หลายตัวเนาะ
อืม
แม่น
บ่ได้ลงทุนหลาย
ครับอ่ะ
สี่น่ะมาแฮง
สี่มาแฮงเลย
แม่น
สายสายขยัน สายวิ่ง
สายขยันวิ่งวิ่งสี่เลย
สายออกกำลังกายนี่เอาเลยสี่
วิ่งสี่เลย
ห้ากับสี่นี่ตัวใด มาแฮงกว่ากันครับ
สี่มาแฮงกว่า
สี่มาแฮงที่สุด
แม่น
เป็นตากอดคอกันมาว่างวดนี้สี่กับห้า
บ่ฮู้คือกัน <laughs> บ่ฮู้คือกัน
เอาพี่น้องก็อย่าลืมเด้อ เพราะว่างวดบ่หันเคยกอดคอกันมาเนาะ
ขันกอดคอกันก็ไปซื้อหาสี่ลังกันเนาะเนาะ
เคยกอดคอกันมาเนาะ
อ่า
ซื้อหาสี่ลังเลยขันกอด
บ่แน่บ่นอน
อ่า
คอ
อืม
งวดนี้อาจจะมาห้าสี่ก็ได้เด้อพี่น้อง
เมื่อบ่แน่นอนนะ
อ่าบ่แน่นอน
ตรงๆเอาดูกันห
ตัวเลขมีแค่นี้
อ่ะ
มานเด้อเอฟซี
เดี๋ยวให้เราสรุป
ครับผม
อ่ะ
ถามไหมถามอีก
พิจารณาเอาเนาะ
อ่ะ
ครับ
อ่ะก็
เอา
ต้องขอขอบคุณ
พ่อไสวบุรีรัมย์
นะพ่อไสว
เอาลงได้เออ
มากๆนะครับ
ครับ ต้องขอบคุณพ่อไสวหลายๆอ่ะ
อ่ะโค้งสุดท้ายมาตามให้แล้วนะครับ
พ่อไสวสิมีหยังบอก เอฟ ซี บ่
อืม
อ่ะ
ก็บ่บ่มีดอกให้เอฟ
กล่าวบอกเอฟ ซีนำบ่
ซี ซื้อให้พิจารณาเอาให้รวยๆ
อืม
ทุ่มเข้าไปซี่อ่ะมีตัวไหนฟันเข้าไป
ครับ นะ
<laughs>
อืมครับ
สัญจรออกสหรัฐก็ออกคือเก่าสี่อะ
มันออกคือเก่าสี่กับห้านี่มาแท้ๆบ่
บ่มีสี่บ่ได้เงิน
บ่บ่ซื้อสองตัวนี้บ่ได้เงินจักบาท
ครับ
นั่น
เอาเงินให้เขาซื้อๆซะ
ครับ
นะ
อ่าเดี๋ยวก่อนสิปิดคลิปไปถามพ่อไสวหน่อยหนึง
เอา
อ่าที่ว่าเลขฝากพ่อเดชเนาะที่ว่าติดต่อกันทางไลน์กับพ่อไสวนี่
แม่น
เพิ่นให้ตรงกันตัวใดครับ กับของ
ไปตรงกันหกศูนย์สี่หกศูนย์สี่ของเพิ่นอ่ะ
ของเพิ่นให้หกศูนย์สี่
แม่นตรงกันน่ะ
อืมครับ
เพิ่นเพิ่นว่ามันตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
แม่น
มามาตรงศูนย์สี่นี่แหละเนาะ
มาตรงศูนย์สี่เพิ่นมามักมักสี่คือกัน
อืม ครับมักซีกัน
เพิ่นว่าเลขสูตรเพิ่นเข้านะ
ครับ อ่ะอันนี้ก็ของพ่อเดชสงขลาเนาะ
แม่นพอดี
เด็ด
เพิ่นเพิ่น
สงขลา
สงขลา
ฝากมาตัวหนึ่งหกศูนย์สี่เด้อพี่น้อง
แม่น แม่นหกศูนย์สี่ของเพิ่นน่ะ
บ่บ่ได้เขียนให้เบิ่งอ่ะ
แต่เพิ่นนั่นบ่ได้เว้าเรื่องหลักร้อยอันให้ของผมน่ะผมบ่ได้เว้าหลักร้อยให้เพิ่นฟัง
ครับ
ผมเอาแต่เรื่องเด่นให้ฟังแต่งวดมาหัน
ครับ
บ่ให้เพิ่นสามสองเพิ่นบ่มี
อืม
เพิ่นมีตองเพิ่นว่า
ครับ
หวยงวดนี้ตองแน่นอนเพิ่นว่า
ตองแน่นอน
แต่เพิ่นให้บ่ถือดอก
อ๋องวดบ่หันเพิ่นบ่ถูกเนาะ
แม่นเพิ่นให้เจ็ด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 สี่
ครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ <laughs> ถ้าว่ามีตองอีหลีแต่ออกตองสี่เนาะ
อื ม ครับ ครับ
โอเคครับผม
เอาไปตามนั้นเนาะ
เอาสุดท้ายก็
โอเคครับอ่าขอบคุณพ่อไสวมากครับผม
ขอบคุณพ่อไสวครับ
ขอบคุณมากเลย
สวัสดี
ขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับ
ครับ สวัสดีครัับ
บ